สวัสดีค่ะข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ เคยโดนไล่กลับบ้านไปทำนา ถูกเหยียดแรง เวียร์ ศุกลวัฒน์เผยเป็นคนบ้านนอก เคยโดนดูถูก ลั่น ไล่ให้กลับไปทำนา เป็นพระเอกซุปตาเบอร์ต้นของช่องวิกหมอชิตเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศแถมยังพ่วงตำแหน่งหวานใจของนางเอกสาวซุปตาเบลล่ารานี เวียร์ ศุกลวัฒน์นั้นพิสูจน์ได้จากเมื่อต้นปีที่ผ่านมา เจ้าตัวได้เดินทางไปที่ประเทศออสเตรเลีย เพื่อถ่ายทำหนังเรื่อง 13 Lives 13 ชีวิตในถ้ำหลวง โดยหนุ่มเวียร์นั้นรับบทเป็นจ่าแซม แต่รู้หรือไม่ว่ากว่าจะเป็นพระเอกอย่างทุกวันนี้ เวียร์เคยถูกคนเหยียดเกี่ยวกับเรื่องที่เจ้าตัวนั้นเกิดเป็นคนภาคอีสานมาแล้ว โดยเจ้าตัวได้เล่าว่า มีคนเคยถามผมว่า เป็นดารามันยาก เฮ้ย เรียนวิศวกรก็ยาก ทำไม ฉันจะเป็นดาราไม่ได้ คำสบประมาทเยอะมาก เด็กบ้านนอกจะมาเป็นพระเอก ปีสองปี ก็คงกลับไปทำนาแล้ว เนี่ยเข้าหูผมตลอด คำแรกก็คือบ้านนอก ผมไม่ได้บ้านนอกขนาดนั้น ผมคือคนอีสาน บ้านผมไม่ได้ทำนา พ่อผมเป็นวิศวกร แม่ผมเป็นพยาบาล คือคุณชอบมองว่าพวกเราคนจนมาจากต่างจังหวัด เราก็อยากแสดงให้ทุกคนเห็นว่า เราก็มีความสามารถพิสูจน์ตัวเองลบคำสบประมาท ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากพจจัง .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องข่าวดังหวยเด็ดค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ